สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 15 กับ PlantVsUndead หรือ PVU legacy นะ อันนี้เราก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ วาฬนะ วาฬก็เข้ามาช้อนเริ่มช้อนแล้วนะ ถึงราคาช่วงนี้ยังร่วงอยู่นะ วาฬก็เข้ามาช้อนต้นไม้หรือต้นแพนนั่นเองนะ อ่ะไปดูกันก่อนนะ ก็คือเมื่อ 2 วันที่แล้วนะก็ทำคลิปเนี่ยจริงๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันควรจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ช่วงนี้ต้นไม้มันลดลงแบบมหาศาลเลยนะ ต้นแพนเนี่ยต้นลูกนะ แต่ต้นแม่ก็ยังลดลง เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพิ่มขึ้นต้นถึง2ต้นเองนะ แต่ว่ามัน drop ยากมากในต้นแพนนะ ต้นแม่นะ มัมนะ อันนี้ต้นแพนต้นลูกนะ ก็คือจาก 2 วันที่แล้วเนี่ยนะที่ทำคลิปไปเนี่ยมีประมาณ 2,300 ต้นนะ ตอนนี้เหลือแค่ 1,820 นะ มันน่าแปลกใจมากเลยนะ วาฬเข้ามาช้อนพวกต้นไม้พวกนี้นะช้อนแพนนะ ลดลงแบบมหาศาลหรือว่าใคร เพราะว่าปกติตามหลักคนมาเปิดมันต้องวางขายใช่ไหม อันนี้ก็มันลดลงลดลงนะ ไม่แน่ใจแต่ว่าคาดการณ์ว่าผมไม่มั่นใจว่าแมตช์หนึ่งเนี่ย เขาจะใช้ได้ถึง 10 ต้นหรือเปล่าที่เหลืออาจจะเก็บไว้เก็งกำไรผมก็ดูแนวโน้มดีๆก็อาจจะเก็บไว้ใช้นะแต่ตอนนี้ก็ลดลงพอสมควรไปดูราคากันสักเล็กน้อยนะก็วันนี้ราคา PPU นะ ดิ่งลงเหวนะน่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการ ถูกแฮ็กด้วยนะจากบั๊กนะถูกแฮ็ก ข่าวจากการถูกแฮ็กแล้วก็ข่าวจากการ ประกาศแยกทีมทำเกมของนักพัฒนานะแต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะเห็นประกาศออกมานะแต่ก็ราคาเริ่มแบบร่วงพอสมควรนะถ้าเทียบกับ7 วันที่แล้วก็ลดลงแรงลดลงเกิน 50% เลยนะลดลงประมาณแบบ ถ้าเทียบกับนี่นะขึ้นจริงๆมันไปถึงตรงนี้เลยนะถึงระดับ 2,800 เลยนะเมื่อวันที่ 28 นะอันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 10 วันนะก็ร่วงแบบ 50% จริงๆนะเกินด้วยนะ ทีนี้ผมก็ซื้อที่ซื้อเก็บไว้นะ ซื้อแถวๆนี้นะก็ไม่แรงเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้คือถ้ามันลงมาอีกหน่อยก็น่าจะซื้อเพิ่มนะผมนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะครับ ขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะใครยังไม่มีสมัครได้ Binance นะสมัคร 1 นาทีใช้อีเมลอย่างเดียวนะยืนยันตัวตน 30 นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงที่เปิดประมาณ 5 ปีนะแนะนำลิงก์สนใจสมัครได้ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% นะรับรายได้รายชั่วโมงแต่การ earn เว็บต้นน้ำเปิดมาประมาณ 8 ปี OKX เนี่ยก็จะมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่าหลายๆ Exchange ผมก็ใช้งานดียังไงต้องสมัครดูนะ ใช้อีเมลในการสมัครนะแล้วก็ ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้วันละ 200,000 US นะ KuCoin ก็เป็น อีกเว็บต้นน้ำนะที่มีหลายผลิตภัณฑ์นะแต่ผมไปใช้เรื่องการเทรด margin นะเช่นเหรียญแวต Binance ปล่อยกู้ 3 เท่า KuCoin ปล่อย 10 เท่านะก็มีหลายเหรียญที่ปล่อย 10 เท่านะตัวนี้ก็เปิดมาประมาณ 4 ปีนะสนใจสมัครได้ Gate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกมีเหรียญฟาร์มเยอะมากเว็บนี้นะ ใครสนใจสมัครได้ Bitkub Coin ก็ฟาร์มได้เหมือนกันเปิดมาประมาณเกือบ 10 ปีนะสมัครใช้อีเมลอย่างเดียวไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ Hotbit ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำจะเป็นเหรียญเล็กๆนะอาจจะได้เหรียญ 10x 100x นะก็รับ มีระบบรับฝากผลตอบแทนสูงนะ เปิดมาประมาณ 5 ปีสำหรับ Hotbit นะนี่ผมก็ใช้งานมาประมาณสัก 2 ปีก็โอเคนะ LBank ก็เป็นเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีอาจจะเจอ 10x 100x เหมือน Hotbit นะแต่ตัวนี้เปิดมา 8 ปีโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP นะครับบ๊ายบาย